Good morning ตบมือตบมืออีจี้ตบมือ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  Good morning Jacob. สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ ยกขึ้นมาถึงเปิดหน้าต่างเห็นวิวเล่บรรยากาศบ่ายๆปานนี้ทุกเช้าก็คงจะดีค่ะ ให้เหนื่อยไปเลยค่ะ ไหวนอนตื่นสายสักนิดแต่ก็ทำได้ตามแต่คิด
นอนหลับบ่ายไหมเจคอบ
สภาพแม่เช้านี้คือไม่ไหวจริงๆค่ะ และคืนเจคอบลองว่างอีได้รับกาห้าทุ่มแล้วค่ะ ส่วนแม่นี่ค่ะหลับๆตื่นๆประมาณทุกๆหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าข้องใจลูก
เดี๋ยวเช้านี้เราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เจคอบเหนื่อยแล้วไหมคะ
เสื้อสีขาวเหมือนกันเลย ทำเกินทำเกินทำเกินไอ้ใครว่าใส่เวรเจคอบจำไม่ได้เลย อาหารเช้าในห้องอาหารก็มีให้เลือกค่อนข้างโอเคเลยค่ะ เป็นสไตล์อเมริกันค่ะแม่ก็เดินดูหนึ่งรอบก่อนแล้วก็เลือกอาหารที่ปรุงน้อยๆให้เจคอบจริงๆก่อนควบก็คือห้ามปรุงแต่ว่ามาเที่ยวแม่ย้วนๆค่ะแม่ก็ได้ขนมปังได้มันอบแล้วก็ได้ไข่ข้นค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมโต๊ะให้เจคอบก่อนมีผู้ติดตามถามว่าแม่พกโต๊ะมาเองไหมใช่ค่ะแม่พกโต๊ะมาเองอันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวปิกนิกหรือว่าจะใช้เป็นเก้าอี้นั่งธรรมดาบนพื้นบนหญ้าหรือว่าบนชายหาดก็ได้ค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะแม่ชอบมากๆตัวนี้ล็อกซ่องซ่องช่องชั้นนะคะ ก็คือล็อกด้านล่างกับล็อกด้านล่างค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาเก้าอี้แบบนี้เดี๋ยวแม่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ราคาไม่แรงค่ะ
It was just one guy.
I mean, a bunch of different A plus, like a bunch of different locations. That's why we were all like, what?
Eight what?
เอามือออก
No, no, it's either five or eight layers.
That's why we were all like, what the?
Less than a twenty percent chance that it's the right answer
Yeah.
on random guess.
You get it?
Oh, gotcha.
Okay. Mommy be back, okay?
Wish they have the best three moves. Hire them after the competition.
Jacob.
That's not okay.
Swelling everywhere.
ตบมือตบมือ ตบมือตบมือ เก่งจังเลย
Oh, purple. Okay.
Purple shirts and the white shirt if you need it.
Oh, because she had hair all over her.
Well, what he said was put your
มา
So I was stuck with just the Which you can only get. You can only get so much definition that when boys can change that. Yeah, it's we didn't know that.
You good?
I like I I was able to, but I like
เจคอบใช้เวลากินประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ กินเสร็จก็คือผ่านเต็มเพลินเลยค่ะ พนักงานนี้เราเอ่อกินเสร็จเขาก็เดินมาพร้อมไม้กวาดแม่ก็เลยบอกว่าขอฉันทำความสะอาดเองตอนแรกพนักงานก็ไม่ยอมค่ะแม่ก็เลยว่าเออมันสกปรกมาฉันเกรงใจเดี๋ยวฉันทำความสะอาดเองนะเขาก็เลยยื่นไม้กวาดมาให้ส่วนคุณชายเจคอบก็นั่งแล่แม่กวาดหญ้าค่ะบายใจเชิบเลย เจคอบเอ็มแล้วแต่ว่าแม่ไม่เอ็มที่ค่ะก็เลยไปเอาวาฟเฟิลวาฟเฟิลทีนี้ก็เป็นแป้งสำเร็จรูปเขาผสมมาแล้วค่ะให้เราตักใส่แก้วแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องวาฟเฟิลประมาณสองนาทีครึ่งก็ได้กินแล้วค่ะส่วนเจคอบแม่ให้นั่งในรถเข็นนั่งแลวิวพลางๆเจคอบก็ต้องรู้จักอดทนแล้วก็รอให้เป็นค่ะ มาถึงห้องก็ดับของดับผ้าดับไล่เซ็ตแพ็คกระเป๋าค่ะแล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงค่ะตอนนี้ก็รอพอ
ดึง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 โอ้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 อุกุอุกุโอ้
เช็คเอาท์เสร็จแล้วเราก็ขับรถไปแล่เรือลำนี้กันเลยค่ะ เป็นเรือที่ใช้อ่าทุกเครื่องบินที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ก็ห่างจากโรงแรมประมาณ สิบ นาทีค่ะ แต่ตอนไปถึงคือลมแรงมากๆเลย
ครับ
These planes, the jets land on it, take off with them.
Yeah. That's
Is Jacob? เหนื่อยมากค่ะเดินขึ้นมาเหมือนเดินขึ้นเขาเลย แบกป่า สัมภาระเจคอบตั้งแต่ Oh, it's nice.
Yeah, because we had the stroller, I've been pissed.
Yeah. ดูเรือเสร็จแล้วก็ถึงเวลาขับรถกลับบ้านสี่ชั่วโมงครึ่งค่ะ ขากลับเจคอบไม่กวนไม่งอแงเลยแล้วก็นอนยาวสองรอบเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย